สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PONGGY Channel ครับ วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาทำเค้กโบราณในรูปแบบวันคริสต์มาสครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ สำหรับเนื้อเค้กที่ผมเลือกใช้ในวันนี้จะเป็นเนื้อชิฟฟ่อนวานิลาครับ ขั้นตอนแรกเราจะใช้ไข่ไก่ไข่แดงทั้งหมด 3 ฟองครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นเบอร์ 2 ครับ น้ำตาลทราย 40 กรัมครับ เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชาครับ จากนั้นเราก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ จนไข่แดงของเราสีอ่อนลงหรือน้ำตาลทรายเริ่มละลายครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ต่อไปใส่นมสด 60 กรัมครับ ตามด้วยน้ำมันพืช 40 กรัมครับ วันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันรำข้าวครับ เติมกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาครับ แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันครับ วันนี้ผมใช้เป็นแป้งเค้ก 80 กรัมครับ ตามด้วยผงฟูครึ่งช้อนชาครับ สำหรับขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถร่อนแป้งเตรียมไว้ก่อนที่เราจะลงมือทำได้เลยครับ ใช้ตะกร้อมือค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ หรือจนหมดเม็ดแป้ง ขั้นตอนนี้อย่าใช้เวลานานนะครับ อาจจะทำให้เค้กของเราเหนียวได้ครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว พักส่วนผสมนี้เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปตีไข่ขาวกันดีกว่าครับ ใช้ไข่ขาวทั้งหมด 3 ฟองครับ เป็นไข่ขาวที่แยกออกจากไข่แดงเมื่อตอนต้นครับ ใส่น้ำมะนาวประมาณ 1 ซีก หรืออยู่ที่เศษ1/4ช้อนชาครับ ให้เพื่อนๆเปิดเครื่องตีด้วยสปีดกลางครับ เราจะตีไปเรื่อยๆจนไข่ขาวของเราเริ่มเป็นฟองละเอียดครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่น้ำตาลทรายทั้งหมด 40 กรัมครับ โดยจะแบ่งใส่ทั้งหมด 3 รอบในระหว่างที่เราเปิดเครื่องตีไปด้วยครับ พอใส่น้ำตาลทรายครบทั้งหมด 3 รอบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตีจนไข่ขาวของเราเริ่มตั้งยอดอ่อนครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะตีตัดฟองอากาศด้วยสปีดต่ำอีกประมาณ 15 วินาทีครับ พอเราตีไข่ขาวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรานำไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราพักเอาไว้เลยครับ โดยผมจะนำไข่ขาวทั้งหมดครึ่งหนึ่งของไข่ขาวทั้งหมดนะครับ ลงมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงครับ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันดีครับ จากนั้นผมก็จะนำไข่ขาวที่เหลือแบ่งออกอีกครึ่งหนึ่งใส่ลงไปในส่วนผสมของไข่แดงครับ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่อยๆตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันดีครับ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ขาวที่เหลือทั้งหมดลงไปในส่วนผสมของไข่แดงได้เลยครับ เหมือนเดิมครับ ใช้ตะกร้อมือค่อยๆตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันดีครับ และสุดท้ายผมจะใช้ไม้พายยางหรือไม้พายซิลิโคนครับ ค่อยๆเก็บรายละเอียดที่ก้นอ่างและขอบอ่างให้เรียบร้อยครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปผมจะนำไปใส่ในถุงบีบครับ ก่อนที่จะนำไปเทใส่พิมพ์ครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีถุงบีบก็สามารถใช้ช้อนตักใส่พิมพ์ได้เลยเช่นกันครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นถ้วยจีบกระดาษเบอร์ 3220 ครับ จากนั้นเพื่อนๆก็บีบเนื้อเค้กลงในพิมพ์ได้เลยครับ ประมาณ 3/4 ของพิมพ์ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีถุงบีบก็จะสะดวกแบบนี้ครับ ไม่เลอะเทอะด้วยครับ ก่อนนำเข้าอบให้กระแทกพิมพ์เบาๆสักประมาณ 2-3 ครั้งเพื่อตัดฟองอากาศครับ วันนี้ผมจะอบด้วยอุณหภูมิ 170 องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีแล้วแต่เตาครับ พอเราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กระแทกพิมพ์เบาๆสักประมาณ 2-3 ครั้งครับ จากนั้นเพื่อนๆก็นำเอาออกจากพิมพ์ได้เลยครับ แนะนำว่าให้นำออกจากพิมพ์ในขณะที่ยังร้อนอยู่ครับ เพื่อนๆสามารถคว่ำพิมพ์แบบนี้ได้เลยครับ จากนั้นเราค่อยพลิกกลับด้านแบบนี้ครับ ให้เพื่อนๆพักเค้กของเราไว้ให้เย็นสนิทครับ ในระหว่างที่รอเค้กเย็นเดี๋ยวเราไปตีวิปปิ้งครีมกันดีกว่าครับ วันนี้ผมใช้วิปปิ้งครีมแบบ non-dairy ทั้งหมด 200 กรัมครับ เราจะเปิดเครื่องตีด้วย speed กลาง เราจะตีจนวิปปิ้งครีมของเราตั้งยอดแข็งครับ ถ้าตีได้จนออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ถือว่าใช้งานได้ครับ ต่อไปผมจะนำวิปปิ้งครีมมาแบ่งผสมสีครับ วันนี้ผมจะผสมเป็นสีแดงครับ ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็นำไปแช่ตู้เย็นพักไว้ก่อนครับ สีต่อไปที่ผมใช้ในวันนี้จะเป็นสีเขียวแอปเปิลครับ ถ้าเพื่อนๆมีเป็นสีเขียวเข้มหรือสีเขียวแก่ก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับ หรือจะเลือกผสมสีตามชอบที่เพื่อนๆมีอยู่ที่บ้านได้เลยครับ และก่อนที่เราจะมาแต่งหน้าเค้กกันครับ วันนี้ผมจะใช้เป็น filling รสส้มครับ เพื่อนำมาปาดลงบนหน้าเค้กของเราครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ filling ของเราเหลวขึ้นสามารถเติมน้ำร้อนได้ประมาณ 1 ช้อนชาครับ ผมลืมบอกไปว่า filling ของผมในถ้วยนี้อยู่ที่ประมาณ 100 กรัมครับ สำหรับตัวผมเองจะชอบเป็น filling แบบล้วนๆแบบนี้ครับ ไม่ผสมน้ำร้อนครับ เพราะเวลาเราปาดที่หน้าเค้กเราสามารถปาดให้หนาหรือบางตามที่เราชอบได้เลยครับ พอเราปาด filling รสส้มเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ปาดให้ครบทุกชิ้นเลยครับ พอเราเตรียมเค้กจนครบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าเค้กกันเลยดีกว่าครับ หน้าแรกที่ผมจะแต่งในวันนี้จะเป็นต้นคริสต์มาสครับ โดยจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมสีเขียวครับ ใส่หัวบีบเป็นหัวแฉกแบบนี้ครับ และก็บีบให้เป็นทรงสามเหลี่ยมคล้ายๆต้นคริสต์มาสครับ และผมจะตกแต่งด้วยดอกไม้ที่ยอดคริสต์มาสแบบนี้ครับ จากนั้นจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมสีขาวครับ ค่อยๆทำลายต้นคริสต์มาสของเราครับ แล้วก็โรยด้วยเกล็ดน้ำตาลหลากสีแบบนี้ครับ และผมก็จะใช้เป็น filling รสบลูเบอรี่ครับ ทำเป็นต้นคริสต์มาสครับ เราก็จะได้เค้กหน้าต้นคริสต์มาสน่ารักน่ารักแบบนี้ครับ และหน้าต่อไปผมจะบีบเป็นพวงหรีดสำหรับวันคริสต์มาสครับ ก็จะใช้เป็นหัวเดิมครับ เป็นหัวสีเขียวจุดและบีบให้รอบแบบนี้ครับ ผมจะบีบทั้งหมด2ชั้นครับ พอบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ต่อไปผมก็จะตกแต่งด้วยไข่มุกสีทองครับ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นเกล็ดน้ำตาลสีตามชอบได้เลยครับ ต่อไปผมจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมสีแดงตัดปลายถุงเล็กๆครับ แล้วก็บีบเป็นลูกโบลักษณะประมาณนี้ครับ สำหรับเค้กโบราณรูปแบบที่2ของเราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ และแบบที่3ผมจะบีบเป็นซานตาคลอสครับ โดยจะเริ่มจากหมวกซานตาคลอสก่อนครับ โดยใช้วิปปิ้งครีมสีแดงใส่หัวบีบเป็นหัวแฉกครับ แล้วก็บีบเป็นสามเหลี่ยมลักษณะประมาณนี้ครับ ตกแต่งปลายหมวกด้วยวิปปิ้งครีมสีขาวครับ ต่อไปผมจะใช้วิปครีมสีขาวครับ ตัดปลายถุงและบีบขอบหมวกเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็จะมาทำหนวดซานตาคลอสกันครับ บีบง่ายๆครับ วนเป็นลักษณะแบบนี้ ผมจะบีบทั้งหมด2ชั้นครับ แล้วก็เติมตาด้วย filling บลูเบอรี่ครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากได้เป็นสีดำก็สามารถใช้เป็นช็อกโกแลตแทนได้ครับ เติมแววตาให้ซานต้าของเราอีกนิดนึงครับ ผมขอเติมจมูกให้ซานต้าของเราแล้วก็เติมหนวดอีกนิดนึงครับ เพื่อนๆสามารถตกแต่งได้ตามจินตนาการของเพื่อนๆได้เลยครับ สำหรับซานตาคลอสของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ และแบบสุดท้ายผมจะทำเป็นลูกกวาดรูปไม้เท้าครับ โดยจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมสีขาวบีบเป็นตัว J คล้ายๆไม้เท้าประมาณนี้ครับ แล้วก็ตกแต่งลายด้วยวิปปิ้งครีมสีแดงครับ แล้วก็เติมโบที่ไม้เท้าของเรานิดหน่อยครับ แล้วก็บีบตกแต่งที่ขอบเค้กด้วยวิปครีมสีขาวครับ แล้วก็โรยตกแต่งด้วยเกล็ดน้ำตาลอีกนิดหน่อยก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือเค้กโบราณในรูปแบบวันคริสต์มาสแต่งออกมาเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ